ไปแม็คโครกันนะคะเพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะคะ คุณค่ะ ครับ เอเล็กจะไปแม็คโครนะคะ ก็ <laughs> วันนี้เสบียงหมดค่ะ ก็เลยต้องไปเนาะ เหมือนฝนจะตกมาเลยนะคะ คึมๆ <laughs>
มองแปลกคนนี้คนที่ไหนวะ
อะไรคะ
คนนี้คนแปลก
คนแปลกใช่ไหม
หน้าคนแปลก
คนหน้าแปลก
เออ
ไม่ใช่คนแปลกหน้า ไปแมคโครนะคะ เหมือนฝนจะตกเนาะ คึมๆแล้วค่ะ เจเล็กจะไปซื้อ ของนะคะ แบบเสบียงหมดแล้ว แล้วก็ต้อง ออกนะคะ ปกติก็ จะไม่ค่อยออกเลยนะ ฝนตก อุ้ยทำไมอุ้ยตัวอะไรอ่ะก็
ไม่รู้มันหลุดมาจากบ้านหลังนั้นเนี่ยหนูกลัวเข้าบ้านหนูอยู่เนี่ย
เหรอ
ไปเลย
อุ้ยดูตัว อุ้ยใหญ่เบลอเลย ตัวเบลอเลย
โอ้ยหนูฝากเรียกบ้านหลังนั้นหน่อย
อุ้ยเขาเลี้ยงเหรอ
เขาเลี้ยงอะแต่เขามันหลุดมาเนี่ย
เอาเหรอ อุ้ยเพื่อนๆดูสิตัวอะไรอ่ะ
แล้วจะทำยังไงวะเนี่ย อีกัวน่า
เอาเหรอ อุ้ยตัวเบลอเลยอ่ะ
ลุงชีพ
อุ้ย
เอ้ย
หลุดมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ว่าเขาไม่เอาเข้ากรงหรือเปล่า
เหรอ
ไป
เอาแล้วเขาไม่เข้าป่าเหรอ
เขาเลี้ยง
อ๋อ ดูสิคะเขาเลี้ยงตัวเบลอเลยเขาออกมาได้ เพื่อน ดูสิ ตัวเบลอเลยนะ โอ้ยเพื่อนๆดูสิคะ ตัวเบลอ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
ลงตาย
เห็นไหมคะ
กลัวมันเข้าบ้านคนอื่นเนี่ยแหละ
เออ เดี๋ยวเขาไป
เดี๋ยว
โอ้ยมันหลุดมาอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยจะ
ทำไงอ่ะก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านกันอยู่บ้าน
เออเราจับยังไงได้อ่ะเนี่ย
นั้นก็จับปุ๋ยใส่ไว้
เออ
มันจะเข้าบ้านเลย
กลัวรถเหยียบตายอย่างเดียวไม่ใช่ไร
แต่เขาไม่เข้าป่าใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเขาเลี้ยงไว้แต่ทีนี้มันหลุดอ่ะ เขาไม่ขังไว้อ่ะ
อ๋อ อืม
อีตัวหน้าบ้านนั้นน่ะหลุด
ดูไอ้ คีน่าตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะโอ้ยมา พอดีพอดีมันหลุดออกมานะคะ อืม ใหญ่เนาะ วันนี้ก็อากาศครึ้มๆนะคะ เมฆหนามากเลยนะคะ คาดว่าฝน คาดว่าจะตกเนาะ
ได้เราต้องไป
<laughs> เออเหมือนมันจะเหมือนเขาจะมาแล้วเนาะเพื่อนๆ ฟ้ามืดมาเลยนะคะ แล้วก็ ถ้าตกมา ถ้าตกมาหน่อยๆเราก็ไม่ค่อยหวั่นหรอกนะคะ ถ้าตกแรงหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนครทองอ่ะ ไอ เขาจะรอระบายเนาะน้ำระบายไม่ทัน ช่วงปีนั้น แบบที่เยเล็กอยู่หมู่บ้านนี้มาก็ ไม่เคยท่วมแต่วันนั้น เมื่อปีก่อนนู้น ท่วม มากเลยนะคะเท่าหัวเข่าเลยเนาะแต่เขาประกาศว่า ให้เอารถออก ไม่ฉะนั้นมันจะออกไม่ได้เนาะ แบบมันลึกมากเลยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็ อันนี้ก็ ผ่านคลองนะคะ เป็น เราอะเป็นครีเอเตอร์ไปไหนมาไหนเราก็ต้องถ่ายคลิปถ่ายอะไรลงนะคะ ถ่ายวิวธรรมชาติเนาะเขาก็ <laughs> วันนี้ก็วันพระนะคะยายเล็กก็ ไม่ได้ไปวัดนะ โอ้ยลมมาแล้วเหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยมาทัน ไหมเนี่ย กะว่า จะมาก็ตั้งนมตั้งนานแล้วเนาะมัวแต่อันนู่นอันนี้นู่นนี่นั่น สารพัดสารเพนะ แล้วก็ ไม่ได้มันสักทีแต่ยายเล็กก็ไม่ยุ่งอะไรหรอกค่ะวันวันหนึ่งก็ ไม่ค่อยได้ทำงานหรอกนะคะ อยู่ ก็ไปก็ประมาณนี้นะคะ ขี่รถ ปั่นจักรยานไปคนเดียวอย่างนี้นะคะแล้วก็ ถ้าวันไหนซื้อข้าว ถ้าลูกสาวเขาอยู่แล้วก็ได้ไหมคะ ถ้าลูกสาวเขาอยู่เราก็จะได้ ไอ้นี่เนาะเขา จะพาไปนะคะ เวลาซื้อข้าวซื้ออะไรเขาก็พามาเนาะอันนี้ก็ พอดี ก็ซื้อข้าวเสร็จก็ใส่วินมานะคะให้วินมาส่งเนาะ ให้วินเอาแต่ข้าว มาไว้หน้าบ้าน นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ออกถนนใหญ่ก็มา ก็ไม่ไกลหรอกนะคะแป๊บเดียว ก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทาง2 นาทีนะคะ นี่ก็ออกถนนใหญ่ถนนใหญ่ถนนบางนาตราดแล้วนะคะ แล้วก็ วาย มาถึงตรงนี้ แต่มันเป็นเนินนะคะมันเป็นเนินอะเนาะ เราก็ต้องออกแรงนะคะตรงนี้ ถ้าเกิดว่าเสียหลัก ก็ขึ้นไม่ไหวนะคะ เกิดว่าเสียหลักก็ขึ้นเราก็ขึ้นไม่ไหวเนาะ ออกถนนบางนาตราดแล้วนะคะแล้ว รถวืดวาดวืดวาดนะคะ ตอนนี้รถเขากำลัง เยอะนะคะ ฟุตบาทแต่ไม่ถึงกับติด เหมือนบางวันรถก็ติดหนึบเลยนะคะ ติดแบบ แถวนี้ก็เป็นบางวันนะคะ นี่เราก็มาแม็คโครนะคะแม็คโครใกล้ๆ แต่วันนี้วันจันทร์ถนนโล่ง เพราะว่าแถวนี้ก็ไม่มีไอ้แม่ค้านะคะ บอกว่าวันจันทร์เขาไม่ให้ขายของเนาะ มันก็โล่งไม่มีอะไรนะคะ นี่เดี๋ยวก็ เห็นไหมคะ ดูเมฆ มันก็มืดๆมานะคะครึ้มๆ เมฆดำเนาะ โอ้ยรถเต็มเลย มาจอดฝั่งนี้ดีกว่า วันนี้นะคะบายแค่นี้ก่อนค่ะ